สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Brood War Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะฮะ โอเค เสียงประมาณนี้น่าจะโอเคนะฮะถ้าเสียงดังไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะหลังจากที่ดูภาค 2 กันหลายเกมแล้วหลายคลิปแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาดูภาคแรกกันบ้างนะฮะวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรนี่ JDU Saber นะฮะเล่นเป็น Zerg สีเขียวนะอยู่ฝั่งบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรวะในมาโน เอโอดานะฮะ มาโนโอดามาโนเอโอดาอาจจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะฮะเป็นสีเหลืองนะฮะรู้สึกว่าน่าจะเป็นเหลืองอ่อนด้วยนะอยู่ฝั่งขวานะครับผมซึ่งอยู่ใน map Apocalypse นะฮะ จำเวอร์ชันไม่ได้นะว่าเวอร์ชันเท่าไหร่น่าจะ 1.4 มั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละ <laughs> ช่างมันนะฮะแต่ว่าแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ <coughs> เย้ยทำอะไรวะเนี่ยกดผิดZVT นะ Zerg ปะทะ Terran นะฮะ ซึ่ง เราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ผมขอ อันนี้ก่อนสิ อ๋อ ถ้าปิดอันนี้ก็จะไม่มีเสียงเลย โอเค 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 ไม่ได้เข้ามานานนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อู้อันนี้ดังไป ดังไป โอเค music เอาไว้เท่านี้แหละนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นภาคแรกนะฮะนี่เป็นภาคแรกเจอกับภาคแรกล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่mod อะไรนะ StarCraft Evolution Complete นะฮะ อันนี้เป็น StarCraft ภาคแรกเลยนะ mechanic มันก็จะเป็นตามภาคแรกนั่นแหละนะมันก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่น่าจะเห็นแล้วแหละ ว่าสีแดงสีแดงอะไรวะ สีเหลืองเข้ามาขยายฐานตรงนี้นะ วาง Supply Depot ตรงนี้นะ ตามด้วย Barracks นะครับผม ฝั่งสีเขียวเอามาขยาย base 2ก่อนเลยนะฮะ ตามสูตรของ Zerg นะฮะ น่าจะเล่น hatch แล้วก็ pool นะฮะ อาจจะเป็น hatch แก๊ส pool ก็ได้นะ แก๊สหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ว่าเอ๊ะ มันลง hatchery ลงตรงนี้เหรอ โอเค น่าจะใช่แหละ นึกว่าลงผิดตำแหน่งนะฮะเล่น hatch pool แก๊สนะครับ แต่ที่แน่ๆนะฮะแก๊ส extractor ทุย extractor นี่ก็น่าจะเสร็จก่อนอยู่แล้วนะ เพราะว่ามัน เอ๊ะ แต่ว่ามัน อ๋อ พลังชีวิตเท่ากันนะ แต่ว่า extractor มันสร้างเร็วกว่านะ ดูจาก เขาเรียกว่านะ progress bar นะฮะก็ได้นะแล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเข้ามา scout เจอแล้วนะครับ สร้าง barrack เสร็จปั๊บลง command center ต่อเลยนะ ฝั่งสีเหลือง เรียกว่าสีเหลืองแล้วกัน ผมคงไม่พูดว่าเหลืองอ่อนนะ มันยาวไปนะครับ ตอนนี้ ฝั่งสีเขียวเจอแล้วนะฮะOverlord มาประจำจุดตรงนี้นะ ฝั่งสีเหลืองก็เจอสีเขียวแล้วเช่นกันฮะ ว่าไงครับ SCV ตัวนี้จะทำอะไรเอ่ย ตรงนี้ยังไงครับspawning pool มาแล้วนะฮะ โอ้โห 2 นาทีกว่านะฮะ กว่าจะมาได้นะครับ แล้วยังไงครับ ขึ้น lair นะอย่างรวดเร็วนะครับ กด Zergling มาแล้วนะ2ตัวนะครับ แล้วตอนนี้base 2มาแล้วเรียบร้อยนะ ฝั่งสีเขียวนะ ส่วนสีเหลืองก็กำลังสร้างอยู่นะฮะ สักพักเลยนะฮะ ตรงนี้มี Marine ออกมาแล้ว1คนนะฮะ เป็น Marine คนแรกนะครับผม แล้วก็กดมาเรื่อยๆนะในบ้านนี้มีอะไรบ้างครับ Engineering Bay นะฮะสร้างไว้เพื่อปลดล็อก อะไรนะ ป้อมสอยนะ Missile Turret แล้วก็เอาไว้อัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวทหารราบด้วยนะ ส่วน SCV ตัวนี้ก็ ถูก Zergling ไล่ตามอยู่นะฮะ ขึ้นมาบนนี้แล้วว่ายังไงฮะ Zergling ก็ยังคงไล่ตามต่อไปนะฮะ ตรงนี้ เนื่องจากว่าเป็นเกมภาคแรกนะ เกม StarCraft ภาคแรกนี่ออกมาในปีเท่าไหร่นะ 1994 วะ 1997 นี่แหละจำไม่ได้นะ น่าจะ 1997ก็คือมันยุคก่อนปี 2000 นะฮะ เพราะฉะนั้นระบบนู่นนั่นนี่มันก็จะเป็นระบบยุคเก่านะนี่อย่างเช่นการเคลื่อนที่ของ unit นะฮะ มันจะ ไม่ได้พลิ้วไหวเหมือนภาค 2 นะ มันจะมีการเคลื่อนที่แบบเป็นมุม45 องศากับ 90 องศานะฮะประมาณนี้นะฮะ แต่มันไม่ได้มีระบบ grid เหมือนกับ Red Alert 2นะ ต้องอธิบายนิดนึงนะฮะเผื่อคนสงสัยว่าทำไม unit มันเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นี่แหละตรงนี้ฝั่งสีเขียวขึ้นแล้วแล้วก็ต่อเป็น spire เลยนะฮะ จะขึ้น Muta แล้วนะฮะแต่ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองว่าไงฮะ Academy กำลังมานะครับ อันนี้อะไรเนี่ยซับทุย supply โอเค Academy เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ สามารถสร้างพยาบาลกับไฟแบตได้แล้วนะฝั่งสีเหลืองแต่ว่าตอนนี้สีเขียวว่าไงครับอยู่ตรงนี้นะสีเหลืองส่ง SCV เข้ามา scout อีกตัวหนึ่งนะครับผมฝั่งสีเหลืองตรงนี้กดStim Pack มาแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย เจอขวนเข้าไปนิดหน่อยนะยังไม่พังนะฮะเลือดเหลือเท่าไหร่ครับ SCV เหลืออยู่ 35 นะฮะแต่ว่า SCV นี่สามารถ ให้ SCV ตัวอื่นมาซ่อมได้นะหรือไม่ก็เอา พยาบาลมาฮิวนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่ขึ้น Comsat Station นะฮะ เป็นสิ่งก่อสร้างเป็น Add-on ของ Command Center นะฮะเอาไว้สแกนพื้นที่นะครับ มันก็คือ Orbital Command นั่นแหละแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Add-on นะ แต่ว่าไงฮะ ฝั่งสีเขียวตอนนี้ Zergling ล้วนๆเลยนะครับตรงนี้ Spire ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ Spire มีการสแกนดูที่ base 2ด้วยนะฝั่งสีเหลืองนะครับ แล้วตอนนี้ Spire เสร็จปั๊บนี่ กดเป็น Muta มาเลยนะอย่างรวดเร็วนะครับ Mutalisk นะฮะ Mutalisk มีการอัปเกรดบวก1ให้ บวก1 damage ให้กับตัว Muta ด้วยนะฮะ Flyer Attacks นะครับผม อะไรตอนนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีเหลืองส่ง Overlord ไป scout อีกนะ ส่วนฝั่งสีเหลือง มีพยาบาลมาแล้วนะครับ จริงๆเรียกว่าแพทย์สนามน่าจะถูกต้องกว่านะแต่ว่าผมติดปากนะฮะติดปากว่าพยาบาลนะ นั่นแหละประมาณนี้นะครับตรงนี้ Missile Turret มาแล้วนะสร้างไว้ป้องกันMuta เลยนะแล้วตอนนี้ Mutalisk ก็บินมาแล้วนะครับ บินมาเป็นฝูงนะทั้งหมด6ตัวนะครับตอนนี้นะ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้จะเข้ามาที่แนวแร่นะฮะแล้วกองทัพโอ้ผมว่า Marine พอสู้ได้อยู่นะแต่ที่นี่เข้ามาแล้วเจอป้อมสอยนะ Marine กด Stim Pack ไล่ยิงเลยนะครับตอนนี้แตกหนึ่งนะเรียบร้อยครับป้อมซ่อมไม่ทันนะฮะโอ้โหกลายเป็นเศษซากเรียบร้อย ตรงนี้ว่าไงฮะฝั่งสีเขียวเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ จังหวะนี้ แต่ว่าไงครับ Marine จริงๆ Marine นี่ควรที่จะมาดักรอไว้มุมนี้เลยนะฮะฝั่งนี้มุมนี้เลยนะไม่ควรดึงออกนะ เนี่ย แต่ไม่งั้น Muta ก็จะเข้ามายิงได้เรื่อยๆนะโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ว่าไงครับป้อมปืนป้อมซอยเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ยิงอัดเข้าไปนะฮะเรียบร้อยครับผมแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Muta แล้ว Muta นี่มันเป็น unit ที่แบบ เคลื่อนที่เร็วนะฮะเข้าไวออกไวนะฮะ damage ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะยิง Marine แป๊บเดียวตาย <laughs> แล้วฝั่งสีเหลืองนี่ไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานที่เป็น area damage เลยนะฮะจังหวะนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้น Starport ยังไม่ได้สร้าง Valkyrie นะฮะ ว่าแต่ Factory มาหรือยังยังไม่เห็นอ๋อนี่ไงกำลังสร้างอยู่นะฮะ โอ้โห แล้วว่าไงฝั่งสีเขียวดึงออกก่อนนะฮะ ตอนนี้อัปเกรดบวก1ยังไม่มานะครับแต่ว่ามาลง base 3ไว้ตรงนี้นะฮะ ลักลอบเก็บแก๊สนะฮะต้องใช้แก๊สอย่างเยอะเลยนะเวลาที่คุณจะสร้าง Mutalisk สักตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดราคาแก๊สน่าจะอยู่ประมาณ100ป่ะ กดดูไม่ได้ด้วยนะ <laughs> มุมมองผู้สังเกตการณ์นะมันก็ประมาณนี้แหละมันกดดูไม่ได้นะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ Marine ตายไปอีก3นะครับ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองยังดีอยู่นะมีพยาบาลคอยฮิวนะ ว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ยไม่เคยเห็น <laughs> ของประกอบฉากนะฮะ ตรงนี้มาครับ Muta จะเข้ามาไหมเข้าไม่ได้นะตรงนี้เข้าแล้วนะครับผม ตรงนี้มี Muta โอ้โหมี Zergling ลงมาอีกนะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองว่าไงฮะ GG นะครับผมไปแล้วนะสีเหลืองบอกไม่ไหวนะครับผมโอ้โหมาโนเอโอด้านะฮะ ไปแล้วนะครับผม ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ JDU Saber ฝั่งสีเขียวนะครับฝั่งเซิร์ฟสีเขียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ